สวัสดีครับพี่ๆนักตกปลาทุกท่านนะครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องเสือเข้ม Channel นะครับวันนี้นะครับเรามาแข่ง ชิงหลิวนะครับแมตช์สามหมื่นนะครับกับพี่โมนะครับพี่โม
สวัสดีครับ
ครับผม วันนี้เรามาบ่อสำราญฟิชชิ่งนะครับศรีสะเกษนะครับห่างหายจากบ่อแข่งมานานนะครับสองสองปีนะครับผมวันนี้เป็นแมตช์แรกนะครับ <laughs> ที่มาแข่ง
จะรอดหรือจะล่วง
ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับจะร่วงจะร่วงหรือจะรอดใช่ไหมครับพี่โม
จะรอดหรือจะล่วง
<laughs> เราเราไม่รู้ว่าจะมากับดวงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวบรรยากาศเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ครับผม นี่เรามาเจอเจ้าของพอบ่อนะครับสำราญฟิชชิ่งนะครับน้องโอมนะครับผม เดี๋ยวเรามาถามดูครับวิธีการดูแลบ่อเป็นยังไงครับเป็นไงบ้างครับน้องโอมครับวันนี้ครับ
ก็ วันนี้ก็จะเป็นเกมปลานิลกับเกมปลาในนะครับ ก็ปลาเล็กนะครับ เล่นปลาสี่ขีดถึงห้าขีดกว่านะครับ
ครับผม
ก็ปลาเป็นปลาขุนเองนะครับ เป็นปลาขุนเอง ขุนหัวอาหารเองนะครับ
ครับผม
จัดการเอง
วันนี้ครับปลาขึ้นมาเยอะแยะเลยครับ ตอนเช้านะครับ วันนี้เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนที่ชั่งใช่ไหมครับน้องโอม
ใช่ครับ เป็นหัวเบาะครับ
ตรงนู้นนะครับ เราจะไปชั่งตรงนู้นนะครับเครื่องชั่งเครื่องใหม่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถอยใหม่ครับ
รู้สึกว่านี่จะเจิมเครื่องชั่งใหม่นะครับผม
<laughs>
เดี๋ยวจะเป็นยังไงครับวันนี้เราไปดูกันนะครับผม นี่ครับกำลังทำฉลากกันอยู่นะครับตอนนี้
มาละ
เออ
ไฟมาละ
โอ้แข็งครับ ไข่ทองคำ
ไข่ทองคำไข่ทองคำ
เอาเอาตลับยาดีกว่าแบบนี้
ใช่ไหมครับ
เออตลับยา
ได้อะไรคะ
ซื้อหวย
อื
นี่นะครับนี้เรามาจับฉลากกันนะครับ
ม
เอาตัวไหนดีเนาะอ้าวตัวนี้ครับโอม น้าพันก็ลุ้นอยู่ด้วยนะครับผม
ฝั่งนู้นไม่รอด
หมายเลขยี่สิบสี่นะครับ
นั่นไงบอกแล้วไม่รอด
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ฝั่งนู้น
นะครับยี่สิบสี่นะครับ
ตามกันปะ
ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับเลขยี่สิบสี่
เริ่ม
ลุ้นนะครับพี่พันธ์ครับจะได้เบอร์ไหนนะครับ
อ่ะมือซ้ายแล้วกันอ่ะ
มือซ้ายนะครับ
เอามือขวาได้เอ็น เอ็นขาดดึงงอดึงดึงดึงงอไม่ได้
โอ้โห
อ่าแน่นอย่างงี้อ่าอ่า
อ้าวอ้าวมีลุ้นมีลุ้น
อ่าใครหยอดกาว
ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้า
อ้าวข้างกันอีก
พ่อคุณ
เดี๋ยวนะครับ ครับผมเราจับฉลากแล้วนะครับได้หมายเลข ยี่สิบสี่นะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกันครับไปตั้งจัดเตรียมสถานที่กันครับผม มาแล้วครับทีมงานครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ โอ้โหมาแบบบันเทิงนะครับตอนนี้ครับ
มันดาชำรุดมาเลยฮะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่เอ๋ยสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เอ๋สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นภาคบ่ายนะครับ รอน้ำหนักครับ ศูนย์สามเจ็ดครับ
ไปไหน
อ๋อปลาตะเพียน
ไปนู่นตะเพียนแดกหักคอน
ตะเพียนตะเพียน
ไปไหนใหญ่นะเมื่อกี้ น่ามีโลไว้ตรงนี้
ศูนย์สามเก้านะครับศูนย์สามเก้า
ศูนย์สี่สองใช่ไหมครับ
ไฟน้อยนะครับ
ไปดูซิ ชิมลางหน่อย เป็นไงครับคุยครับ
โอ้เยี่ยมครับ
ไปครับไปช่างกันครับตอนนี้
สุดยอดไปเลยที่หลังศูนย์สามเก้านะครับศูนย์สามเก้า
ช่างปลาพี่จี๊ดนะครับ
เดี๋ยวสวัสดีครับ
ครับผม
ศูนย์สามหกนะครับศูนย์สามหก
ดูกันครับ
มันมีซุปเปอร์ด้วยครับซุปเปอร์สามร้อยครับ ช่างปลาพี่ต่ายนะครับผมตัวนี้รอน้ำหนักครับ ศูนย์สามห้านะครับศูนย์สามห้า
อ๋อออกตรงนี้ใช่ไหมครับ มาเลยครับขอบคุณครับผม โอ้ยังไงพี่บอลผมสามห้าครับ
ตัวนี้ศูนย์สี่ห้า
เออน่าจะใหญ่กว่าผมอยู่สามห้าบ่ดิสามห้าจุ่มเลย
ตรงนี้ครับ
สี่สิบศูนย์แปดหมายเลขสาม
เปิดยากที่ไข่
ช่างปลาพี่ปอนนะครับสายแตกตามสั่งรอน้ำหนัก
ไป เต็มเข็มครับ
ศูนย์สี่สองนะครับตัวนี้ศูนย์สี่สองหนักนะครับรับปลา
หมดเวลา บอกว่า
ช่างปลาสเต็ปดีไซน์ตัวนี้รอน้ำหนัก
โอ้แข็งหรือวะ
ศูนย์สี่ศูนย์
กอบ่นี่ระวังระวังครับระวังปลาซ้ายนะพี่พันธุ์ ระวังปลาระวังซ้ายครับ โทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับ
เอาปลาในอ่ะ
ปลาในบ่
แน่
โอ้ยปลาครับปลาครับ ปลาคาบสร้างได้อยู่บ่นี่ ปลาคาบไม่ได้ไม่ใช่บ่
ไม่รู้เหมือนกัน ตะโกนถามกรรมการเลย
รอล็อกครับศูนย์ห้าศูนย์ครับเนี่ย
ปลาคาบไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ดูปลาคาร์ฟนะครับตัวนี้
ตัวนี้ช่างปลาทีม
ถึงปะ ปลาคาร์ฟ
ตัวนี้รอน้ำหนัก
ขอบคุณครับ
ไปครับ
โอ้ยปลาคราบกินเสย เล่นไม่ได้นะ
ศูนย์สี่เจ็ดนะครับพี่ศูนย์สี่เจ็ด
น้ำหนักครับ
ไม่แตกรับสั่งครับ
รอล็อกครับศูนย์สี่แปดนะครับตัวนี้ศูนย์สี่แปด
เต็มเข็มครับ
บอลเก่งจังเลยครับ
ครับรอน้ำหนัก ศูนย์สี่สี่ครับป๋าศูนย์สี่สี่ ช่างปลาพี่ต่ายนะครับผมระวังหน้าสวิงด้วยนะครับ ครับ ตัวนี้รอน้ำหนักครับ
เอาตัวนี้ก็สี่แปดสี่ทั้งนั้นอ่ะ
ศูนย์สี่ห้าครับพี่ต่ายศูนย์สี่ห้า ช่างปลาสเต็ปดีไซน์
ตัวนี้รอน้ำหนัก
ศูนย์สี่ห้า บาทหายเหรอครับ
รอล็อกศูนย์สี่เจ็ดนะครับ
รับปลารวมแล้วนะครับนักกีฬา หมายเลขสามสิบห้านะครับ พี่ตั้มครับผมขอบคุณมากครับช่างปลา ไปครับร้านตกปลาชายแดนใช่ไหมครับครับ โอเคศูนย์สี่สองครับปลารวมนะครับ ปลารวมหนึ่งหมายเลขสี่ครับผม ช่างปลาพี่ต่ายนะครับไปครับ ศูนย์สี่ห้าครับ
อุ้ย
ศูนย์สี่ห้านะครับหมายเลขยี่สิบสี่นะครับ
เกินไปหนึ่งจิกครับ จุ่มเยอะเกิน
ยี่สิบสี่ ครับผมพี่ต่ายขอบคุณมากครับช่างปลาครับน้ำหนักครับไปครับ ศูนย์สี่ห้านะครับเลยมาหนึ่งกินนะครับพี่หมายเลขสิบหกนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ ช่างปลาพี่ต่ายครับผม
โอ้โทษโทษครับโทษครับ โทษครับโทษครับ
ไปครับไป ศูนย์สี่สี่ครับพี่ต่ายเต็มเขตนะครับศูนย์สี่สี่นะครับ รับปลาด้วยนะครับพี่ต่าย
ตายแล้วคอยห้อยกูหน่อยสี่สองเลย
ศูนย์สี่สี่ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีมาหมายเลขยี่สิบสี่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่ต่าย
หมดเวลา
ขอบคุณ นะครับหมดเวลาช่วงเช้านะครับทีมงานเรานะครับโดนเหยียบนะครับยังไม่ติดสัก
คนเกือบเลย คน
รางวัลเลยครับ
คนเกือบหมด
ขึ้นมาก็โดนเหยียบขึ้นมาก็โดนเหยียบนะครับ
โดนเหยียบไปแถบ
<laughs> หลุยปิดหลุยแปดไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันตอนใหม่ตอนบ่ายนะครับเป็นไงบ้างครับตอนช่วงเช้าครับคุณแจ็คครับ
โอ้กินดีมากครับ
กินอะไรครับ
ปลากินดีมาก
ปลากินดีใช่ไหมครับ
กินดีครับแต่โดนโดนตลอดครับ
โอเคครับ โดนตลอดนะครับเต็มหลังเลยนะครับ
จะลอยตีนเนี่ยเต็มหลังเลย
เดี๋ยวช่วงบ่ายเรามาแก้เกมกันนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับเป็นไงบ้างครับพี่เอิญครับ
ปลากินดีมากเลยครับผมเป็นบ่อที่ปลาแบบกินจัดมากน่าจะขึ้นประมาณแปดร้อยเก้าร้อยตัวแล้วครับผมตอนนี้ตั้งแต่เช้ามา
กินดีครับแต่ไม่ได้ไซส์นะครับ
กินดีแต่ไม่ได้ชั่ง
อืมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันตอนบ่ายนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ศูนย์สี่สามนะครับเลยไปคลิกหนึ่งนะครับ
โอ้ยหลุดเฉย
หมายเลขสิบสองนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ ต้องการทีมผีอำนะครับรอน้ำหนัก ศูนย์สี่หนึ่งครับผมศูนย์สี่หนึ่งนะครับ ไม่ได้ครับผมปลารวมอยู่ที่ขึ้นอยู่ที่สี่สองนะครับ ตัวนี้รอน้ำหนักครับ ศูนย์สี่หกนะครับเฮียศูนย์สี่หกนะครับได้ปลารวมไหมครับ ทันปลารวมไหมครับ นำอยู่ที่สิบเจ็ดครับ บวกหนึ่งนะครับหมายเลขสิบเจ็ด สิบดีไซน์ ครับผมขอบคุณมากครับเฮีย อ่าไปครับ ศูนย์ห้าศูนย์นะตัวนี้ศูนย์ห้าศูนย์ สิบสี่จุดศูนย์เก้านะครับ ปลารวมหมายเลขสิบเจ็ดครับเฮีย ครับผมขอบคุณมากครับช่างปลาพี่แม็กนะครับไป
โอ้
ศูนย์สี่ห้านะครับศูนย์สี่ห้า
สี่สองครับ
ศูนย์สี่ห้าอ่าหมายเลขเก้านะครับ ครับผม ช่างปลาพี่ทูลนะครับพี่ทูล ไปครับ
วันนี้ใส่
ล็อกปึ้งศูนย์ห้าศูนย์นะครับตัวนี้ศูนย์ห้าศูนย์ สิบสี่ศูนย์เก้าศูนย์ห้าศูนย์นะครับหมายเลขสามสิบสี่ ไปครับ ศูนย์สี่ศูนย์นะครับศูนย์สี่ศูนย์ ครับผมหมายเลขเจ็ดนะครับ ครับผม พี่คิงนะครับพี่คิงไปครับ
อันนี้ในใช่ไหมที่นี่ตัวนี้ในอยู่ใช่ไหม
หมายเลขสามนะครับ ศูนย์ห้าศูนย์
โอ้ย
สี่นาฬิกายี่สิบนาที
หล่นละ
ขอให้ทันหนึ่งนะหมายเลขยี่สิบหกครับ ยี่สิบหกหนึ่งตัวป่า พี่แอลเปลี่ยนเสื้อใช่ไหมครับ อ่าดูรอล็อกนะครับ ศูนย์สี่แปดนะครับศูนย์สี่แปดพี่แอลนะครับ สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาทีหนึ่งตัวปลาหมายเลขสิบสี่ ครับผมช่างปลาช่างคานครับได้สามแปดจ้ะไม่ทันปลารวมนะครับปลารวมสี่สองขึ้นไปนะครับ ช่างปลาเหลวซาวบาทไป ศูนย์สี่หกครับศูนย์สี่หก ครับผมขอบคุณครับ
ไหลมันก็น่าเดินหมดแหละ
ไปครับ
ไม่เล็กนะลูกเนี้ย
ศูนย์สามแปดครับเฮียศูนย์สามแปดครับ
เออพอได้ช่างอยู่ตัวนี้
มันน่าเดินหมดปลา แต่คือแบบมันยังไม่ไม่สะใจ
ขอใหม่นะครับขอใหม่
ไปได้ปะ
สี่สี่นะครับศูนย์สี่สี่
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
วิ่งหนักอยู่หนักอยู่ไปรุ่นสี่สอง เอาเร็ว
ครับผม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปจ้า พี่คิงแบบหลอนอ่ะ
โอ้โห
ไปครับผม
ยังหัวหลับตับไหมอ่ะ
ช่างปลาพี่ต้อมนะครับ เต็มเข็มปุ๊บ ปลาเอี่ยวศูนย์สี่หนึ่งนะครับศูนย์สี่หนึ่ง
เอายัง
ไปครับ ช่างปลาพี่ต่ายนะครับ
ไป
อ่ารอล็อกนะครับระวังครับพี่ต่าย
โอ้ย
รอล็อกยืนบัตรนะครับ ศูนย์ห้าศูนย์นะครับตัวนี้ศูนย์ห้าศูนย์
เอาขาดมาแล้ว
ศูนย์ห้าศูนย์สิบสี่นาฬิกายี่สิบแปดนาที
ใจเย็น
หมายเลขยี่สิบ
สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่หนึ่งตัวป่า
ใจเย็น
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ต่าย
ใจเย็นใจเย็น
ทีมงานผีอ่ะ ช่างปลาป่าอ๋องอุบลตัวนี้รอน้ำหนักครับ
มันจะถึงหรือเปล่ามันจะถึงหรือเปล่า
<laughs> ดูที่จอเลยครับป๋า อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
โอ้เกินเกิน
กูว่าแล้ว อีกตัวหนึ่ง
<laughs> หนึ่งกิกนะครับศูนย์สี่หนึ่งนะครับศูนย์สี่หนึ่ง
เกินเกิน
กูแล้วเบื่อจริงๆเลย
เบาเบา
อ่าไปครับไปครับ ช่างปลาพี่ต่ายนะครับอ่าไปครับ
เบา
อ่าขอเนียนเนียนพี่ต่ายบอกขอเนียนเนียนล็อกปึ้งศูนย์สี่สองนะครับ ศูนย์สี่สอง
สิบสี่นาฬิกาสามสิบสองนาทีหนึ่งตัวปลาหมายเลขยี่สิบสี่
ขอบคุณครับ มา โอ้ตาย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 ลุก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 
พาส่งบ้างเนี่ย
อ่ะไป
พาส่งตัวที่เจ็ดร้อยสามสิบสี่
ใช่ <laughs> ออกแล้วครับ
อ่าดูที่จอรอน้ำหนักครับ
สี่สี่
ศูนย์สี่สี่นะครับตัวนี้ศูนย์สี่สี่แล้วปลายื่นบัตรครับ แล้วปลายื่นบัตรครับป๋า
อยากแล้วพี่พี่ผม
ยืนอยู่ที่ป๋าออกนะครับเหลือเวลาหนึ่งนาทีนะครับถอยหลัง
ปลาอยู่กับผมอยู่นี่ก่อน
สี่สิบวิครับสี่สิบวิ แป๊บหนึ่งนะครับพี่พี่
โอ้ยมันต้องอยู่ท้ายท้ายสุดถึงถึงจะมั่นใจอ่ะ
ปลาคาสายสามารถชั่งได้นะครับผมนักกีฬาช่วยกันดูนะครับผมทันไม่ทันนะครับ เพียงเสี้ยววีนะครับ
ขวาขึ้นสองซ้ายขึ้นขวาขึ้นหนึ่งซ้ายขึ้นสอง
ขึ้นก่อนขึ้นหลังก็มีผลกับรางวัลนะครับ
ช่างของมั่งหลังทีนี้แล้วอยู่ท้ายแถวด้วยบันเทิงแล้วกู
ท้ายแล้ว โน่นอีกโน่นอีกสอง
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา ศูนย์
มาแล้ว
จุ่มเลยพี่ตาย จุ่มเลย
จุ่มแล้ว
สิบห้านาฬิกาสิบหกนาฬิกา
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
หมายเลขยี่สิบเจ็ดเนาะหนึ่งตัวป่า ขอบคุณมากครับพี่แจ็ค ช่างปลาพี่ตาย
ไปลูกไป
ไปจ้ะ
สามสองหนึ่งไปเออโอ้ยไม่ถึง
ศูนย์สี่เจ็ดครับพี่ต่ายศูนย์สี่เจ็ด
จุ่มแล้วนะไม่ถึงอะเนี่ย
ช่างปลาสเต็ปดี
ครับ หมดเวลาแล้วครับสรุปว่า
เดี๋ยวที่หก
โดนเหยียบนะครับโดนเหยียบลงหมดเลยครับไม่มีโชคนะครับวันนี้นะครับทีมงานเราติดอยู่ครับหนึ่งคนนะครับพี่แจ๊คครับ รอดอยู่หนึ่งคนครับ
ป๋าอ๋องอยู่
พี่บอลเป็นไงบ้างครับ
ดูนะครับไม่เลยครับผม
เป็นไงบ้างครับพี่โป้งครับ
ให้เราป้าไข่มาไว้แถวเราเห็นไหมล่ะ
เป็นไงบ้างครับเอก
พูดไม่ออกอะครับบอกไม่ถูก
ครับ
พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยครับแบบนี้
ไม่ได้เอาดวงมาด้วยครับเอาขึ้น อ่าขึ้นไซส์ก็โดนเหยียบโดนเหยียบนะครับ อึ่งก็โดนเหยียบโดนเหยียบนะครับ ปลาขันนอกก็โดนเหยียบโดนเหยียบไม่มีดวงจริงครับวันนี้ก็ดีใจกับคนได้รางวัลด้วยนะครับวันนี้นะครับแมตช์สามหมื่นนะครับผม ส่วนเรานะครับ
ขวางนะ
เราไปแก้ตัวใหม่นะครับแมตช์หน้านะครับผม
ตาล่าเว้ย
ครับรอดนะครับ ได้บาร์หนึ่งซองเกือบไม่เกือบไม่เกือบไม่รอดนะครับ เกือบตายนะครับ เป็นไงครับวันนี้ครับพี่ออฟพี่ปอนครับ
เป็นไงปลา เอ้ยปลาพี่แต่มากเลยตัวสุดท้าย
จะได้ปลาลอยช่าง
สี่แปดครับศูนย์สี่แปด
โดนเหยียบเหมือนเดิมนะครับผม
เราไปช่างสี่เจ็ดครับ
ครับผมเดี๋ยวเจอกับพวกเราใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ครับขอเวลาไปทำใจก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ